สวัสดีครับนะครับผมบอสพระรามสามนะครับวันนี้นะครับผมจะนำเหรียญพระทบวัดชนแดนนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบสองนะครับออกวัดจันนิมิตรนะครับมาแบ่งปันความรู้นะครับแล้วก็จะมาบอกเทคนิควิธีดูเบื้องต้นนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับหากท่านใดมีนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับหรือว่าพระเกจิอื่นนะครับสามารถส่งมาขายเราได้นะครับเรายินดีรับเช่า นะครับเดี๋ยวไลน์เราจะขึ้นมาให้ทางบนหน้าจอนะครับสามารถแอดไลน์มาแล้วก็ส่งภาพมาได้เลยนะครับถ้าเกิดใครอยากจะแบ่งปันพระเครื่องนะครับเรายินดีรับเช่านะครับทุกพระเกจิเลยนะนะครับยิ่งเยอะๆยิ่งส่งมาได้นะครับ นะครับใครมีเก็บเก่านะสามารถส่งมาได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้นะครับเราจะไปดูนะครับเหรียญนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับออกจัน วัดจันนิมิตรนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับนะครับนะผมก็จะบอกในทุกๆคลิปเลยนะครับต้อง รู้หรือว่าจดจำก่อนนะนะครับหยิบ อ่านะครับใครมีเหรียญรุ่นนี้นะครับหยิบเหรียญมานะครับ ต้องจำลักษณะรูปแบบเหรียญก่อนนะอันดับแรกนะครับว่าเหรียญมีลักษณะรูปแบบยังไงนะครับนะครับจดจำใบหน้าของหลวงพ่อนะครับการแกะพิมพ์นะนะครับแล้วก็เหรียญนี้เป็นเหรียญปั๊มนะครับยุคหลัง สองพันห้าร้อย นะครับพระต้องเป็นยังไงนะผมว่าบอกไปในหลายๆคลิปแล้วนะ อ่ะนะครับอย่างหยิบเหรียญรุ่นนี้มานะครับนะครับหยิบมาปุ๊บนะครับ นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับออกวัดจันนิมิตรปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ นะครับ จะแกะเป็น องค์หลวงพ่อทบนะครับเต็มองค์นะครับนั่งบนโต๊ะนะครับแล้วทางด้านล่างก็จะแกะคำว่าหลวงพ่อทบ นะครับนะครับนะครับและก็จะต้องจดจำนะครับ ลักษณะนะครับหน้าตานะครับความคมชัดนะหยิบมาอย่างแรกเลยนะครับพื้นผิวเหรียญต้องตึงก่อนเลยนะนะครับเหรียญต้องไม่มีบวมนะต้องไม่มีการบวมเกิดขึ้นนะครับ นะครับหน้าตาเนี่ยจะคมชัดลึกปึกเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับแกะได้คมชัดมากนะครับนะครับ มีสร้อยประคำนะครับแต่ประคำจะไม่กลมนะนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยตีกล้องก็ให้ดูนะ หยิบมาปุ๊บนะเราเห็นเหรียญละนะครับพิมพ์ถูกแล้วนะครับพื้นผิวเหรียญตึงนะเหรียญไม่บวมนะครับหน้าอ่าหน้าตาหลวงพ่อเป็นไงนะเดี๋ยวเราไปตีกล้องดูกันนะ นี่ ไม่รู้ว่าจะตีกล้องได้ชัดหรือเปล่านะ นี่นะ จะแกะได้คมชัดมากนะครับนี่นะครับ ตาลึกปึกเลยนะนะครับ ปากของท่านจมูกตานะครับต้องจดจำรายละเอียดพวกนี้ให้แม่นนะครับ นะครับในเบ้าตาเนี่ยนะครับจะเห็นเป็นเส้นเสี้ยนด้วยนะครับ นะครับ เนี่ยนะครับทางด้านตาขวาของหลวงพ่อนะนะครับถ้าสังเกตดีๆจะเห็นเป็นเส้นเสี้ยนสามเส้นนะนี่นะครับดูจมูกดูปากนะ นี่นะครับ ปากของท่านก็จะเหมือนกับว่า กำลังท่องอะไรอยู่นะนะครับหรืออมอะไรอยู่ นะนี่นะครับจะเอ็นเอียงไปทางด้านซ้ายมือเรานะถ้าถ้าแบบเป็นปากล่างนะ สังเกตดีๆเนี่ยนะครับจะเอียงไปทางด้านซ้ายมือเรานะเนี่ยนะครับ จะพเยอไปทางด้านซ้ายมือนะ นี่นะครับดู เบ้าตาลึกปึกเลยนะครับเส้นหน้าผากนะครับ นะครับนะ นะครับพอจดจำใบหน้าได้แล้วก็ดูรายละเอียดอย่างอื่นนี่นะครับดูประคำนะจะไม่กลมนะพี่นะ นะครับจะออกเป็นเหลี่ยมหน่อยนะนะครับเส้นประคำนะจะอาจจะแกะเป็นเหลี่ยมๆหน่อยนะ นะครับ นะครับ มือนะครับร่องมือนะครับ นะครับตามจีวรนะครับจะแกะได้คมชัดนะครับ นี่นะครับจะมีเส้นขนแมวเนี่ยนะครับดูตามซอกคอดูตามริ้วจีวรนะจะเห็นหมดเลยนะพี่นะ นะครับจะเห็นหมดเลยนะเนี่ย เนี่ยนะครับพื้นพื้นผิวเหรียญเนี่ยนะครับถ้าเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้เลยนะนะครับ จะเห็นเลยนะครับว่าจะมีเส้นขนแมวเนี่ยวิ่งเต็มพื้นผิวเหรียญเลยนะครับ นะครับตามใต้ซอกแขนหรือซอกมือเนี่ยนะครับจะมีเส้นเสี้ยนเนี่ยวิ่งขึ้นนะ วิ่งขึ้นลงเนี่ยนะครับเต็มเต็มเลยนะนะครับเดี๋ยวผมตีกล้องก็ให้ดูนะ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ จะเห็นเป็นเส้นเสี้ยนเนี่ยนะครับตามใต้สังกตินะ เนี่ยนะครับเนี่ย ตามริ้วจีวรเนี่ยนะครับเกิดจากการแกะนะ นะครับเพราะฉะนั้นพระจะต้องลึกคมชัดนะครับมีมิตินะนะครับ เนี่ยนะครับตามใต้ร่องแขนเนี่ยนะครับจะเห็นเป็นเส้นเสี้ยนเลยนะนะครับ จะเห็นเป็นเส้นเสี้ยนเนี่ยนะครับวิ่ง วิ่งขึ้นวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นลงเนี่ยนะครับเป็นเส้นคมๆเลยนะพื้นผิวเหรียญเนี่ยนะจะต้องตึงนะคมชัดหมดนะครับ ตามร่องเนี้ยนะครับจะเห็นเป็นร่องรอยหรือเส้นขนแมวหมดนะ นะครับเดี๋ยวผมลองตีกล้องให้ดูว่าไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะ เนี่ยนะครับเนี่ย นะครับถ้าตีกล้องดีๆนะนะครับจะเห็นเลยนะ เนี่ยนะครับเส้นขนแมวเนี่ยนะครับเต็มพื้นผิวเหรียญมากนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะเนี่ยนะครับ นะครับทั้งสองด้านเลยนะชัดๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมนะ เส้นขนแมวเนี่ยนะ นะครับต้องรอกล้องมันโฟกัสนะเนี่ยนะครับ ลองเอียงเหรียญดูนะครับดูหลายๆมุมนะครับ เนี่ยนะครับ จะเห็นเป็นเส้นเสี้ยนเนี่ยนะครับวิ่งทั้งเหรียญเลยนะครับสำหรับเหรียญที่ไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ นะครับหรือเหรียญที่สวยจริงๆนะจะเห็นเลยนะ นะครับ หน้าตาหลวงพ่อเป็นในลักษณะนี้นะครับนี่ดูจดจำดูนะครับ การแกะบล็อกนะครับ ดูหน้าตานะนะครับ เหรียญปั๊มนะครับ ต้องไม่บวมไม่เบลอนะครับ ผิวต้องตึงนะครับ พื้นผิวพื้นอ่าพื้นผิวเหรียญต้องตึงนะ รายละเอียดคมชัดนะครับนะครับนะครับ ไม่มีร่องรอยการถอดพิมพ์นี่หลังนะครับ หลังจะเป็นยันห้านะครับ จะแกะคำว่าที่ระลึกในการสร้างวิหารวัดจันทร์นิมิตรนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นี่ ก็เหมือนกันนะ ดูเหมือนกันเลยนะ พื้นผิวเหรียญตึงนะครับนะครับ แกะได้คมชัดนะ เดี๋ยวผมจะตีกล้องเอาให้ดูนี่ นี่นะ จะเห็นเป็นเส้นเสี้ยนเหมือนกันนะ ตามพื้นผิวเหรียญเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นพระแท้นะ นะครับ เนี่ยดูตัวหนังสือนะ จะคมชัดลึกปึกมีมิติเลยนะ นี่นะครับ ไม่ว่าจะตัวยันก็แล้วแต่นะ จะลึกหมดนะครับ นะครับ จะลึกคมชัดหมดนะ นี่ นี่ดูนะครับ ดูนะครับ จะลึกหมดนะครับ พื้นผิวเหรียญจะตึงมากนะครับ ตึงเลยนะ นี่นะครับ ดูนะครับ ตัวอ่าดูแกะคำว่าเพชรบูรณ์นะเนี่ยคมหมดนะ คมแบบมีมิติด้วยนะครับ ลองเอียงดูนะ จะเห็นร่องรอยเนี่ยนะครับ จะเห็นร่องรอยการแกะนะนะครับ แกะดูนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยเป็นแท่งหมดนะ ยันเยินนะครับ เป็นแท่งหมด พื้นผิวเหรียญตึงนะครับ มีเส้นสายฝน เส้นขนแมวนะ นะครับสำหรับเหรียญที่ไม่ได้ผ่านการใช้นี่นะครับ แล้วดูหูปิ้นนะ ปิ้นแบบธรรมชาตินะครับ นี่หูเหรียญเนี่ยสำคัญเลยนะนะครับสำหรับพระปั๊มหรือพระเหรียญเนี่ยนะครับ จะต้องเห็นร่องรอยการปิ้นนะครับ จะไม่มีร่องรอยการถอดบล็อกนะครับ หรือถอดแม่พิมพ์นะครับ นี่นะครับ ขอบเหรียญจะต้องปิ้นนะครับ ปิ้นแบบธรรมชาตินะครับ ปิ้นแบบแยะๆตานะนะครับ หูเหรียญจะต้องปิ้นออกนี่ดูนะครับ นี่เห็นไหมนะครับ มีปิ้นออกนะนี่นะปิ้นแบบธรรมชาตินะครับ ไม่มีร่องรอยการถอดพิมพ์นะ ขอบตัดพระยุคหลัง สองพันห้าร้อย นะครับ ที่ผมบอกไปนะครับสำหรับเหรียญ สองพันห้าร้อย ปี สิบสอง นะนะครับ ขอบตัดก็จะเป็นตัดอ่าเป็นข้างปั๊มนะครับ นี่ปั๊มแล้วฉีกขาดนะครับ ตัดออกแล้วฉีกขาดนะครับอ่านะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวตัดนะนะครับนะครับ พระเหรียญนะครับ หรือพระปั๊มนะครับ ตัวตัดสำคัญนะสำคัญมากนะครับนะครับ หูเจาะสำคัญมากนะนะครับ ตัวตัดยุคหลัง สองพันห้าร้อย นะครับนี่นะครับ ตัดแล้วฉีกขาดนะครับนะครับพอตัดนะครับแล้วฉีกขาดนะนะครับนะครับ เป็นยังไงนะนี่เดี๋ยวผมจะตีกล้องก็ให้ดูนี่นะครับ ตัดแล้วฉีกขาดนะครับ จุดจ่ายตังสำหรับรุ่นนี้เลยนะนะครับ ดูไม่ยากนะครับ ตัวตัดเนี่ยนะครับนะครับ ไปในลักษณะนี้ทั้งหมดเลยนะนะครับ ตัดแล้วฉีกขาดนะครับ นี่นะครับ นะครับใครจะเอาตรงนี้ไว้เป็นจุดจ่ายตังก็ได้นะนี่นะครับ ช่วง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับหันหน้าเหรียญเข้าหาตัวนะ นะครับ นี่ นะครับจดจำพวกร่องรอยตัวตัดนี้ไว้ได้นะครับ ถ้าเห็นขึ้นมาเด่นๆนะนะครับเดี๋ยวผมจะซูมไปให้ดูนี่ นี่นะครับ แคปหน้าจอไว้ดูได้นะครับหรือถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปมีประโยชน์ก็สามารถแชร์ได้ นะครับนะครับแบบนี้ใครมีผมรับเช่านะครับหรือว่าเกจิไหนก็ได้นะครับสามารถส่งมา ปรึกษาเราได้นะเรายินดีให้คำปรึกษานะครับ นี่นะครับยินดีรับเช่าด้วยนะนะครับถ้ามีแบบนี้นะครับ นะครับถ้าแท้แบบนี้นะผมรับเช่านะครับ รับเช่านะครับ พระอ่าพระไม่ได้แพงอะไรมากนะแต่รับเช่าอยู่หลักพันนะนะครับแบบนี้เหรียญอ่าเหรียญหนึ่งรับเช่าหลักพันแล้วกัน นะครับขึ้นอยู่ที่สภาพความสวยนะนะครับย้ำเลย นี่นะตัวตัดยุคหลัง สองพันห้าร้อย นะตัด ลงมานะแล้วฉีกขาดนะครับกินมากกินน้อยไม่อ่าไม่เป็นไรนะครับแต่ต้องเห็นร่องรอยการฉีกขาดนะครับ นะครับ นี่นะครับทั่วเหรียญเลยนะครับหากท่านใดมีนะสามารถส่งมาขายผมได้นะครับ นะครับสวยๆรับเช่าหลักพันนะ นี่นะครับหน้าตาคมชัดหมดนะครับตัวอ่าตัวตัดเดียวกันนะ นะครับนะครับนะครับหากท่านใดมีนะครับเดี๋ยวไลน์ผมจะขึ้นไปให้ทางบนหน้าจอนะครับผมยินดีนะครับรับเช่านะครับพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่ากระเพาะปลานะทุกอย่างเลยนะนะครับสามารถส่งมาที่ไลน์ผมได้นะครับเดี๋ยวไลน์ผมจะขึ้นไว้ให้ทางบนหน้าจอแล้วกันนะนะครับหากหากท่านใดมีนะครับสามารถส่งมาขายเราได้นะครับเรายินดีให้คำปรึกษานะครับรับเช่าถึงที่นะครับต้องย้ำเลยว่ารับเช่าถึงที่เลยนะครับมีก็ส่งมาได้นะนะครับเรายินดีให้คำปรึกษาทุกๆท่านนะครับส่งมาได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมบอสพระรามสามนะนะครับก็เดี๋ยวต้องขอตัวลาก่อน นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับช่อง YouTube บอสพระรามสามด้วยนะครับขอบคุณครับ